อันนี้เป็นเขื่อน
ห้วยสะแบก
สันเขื่อนห้วยสะแบกเป็นเขื่อน หรือเป็นห้วย ชลประทาน
ห้วยสะแบกนี่ล่ะ
ห้วยสะแบก
ผ่านถนนสยางกูล
อำเภอ
เลิงนกทา
เลิงนกทาจังหวัดยโสธรนี่เขื่อน
แม่น
มีภูเขาพร้อมภูเขา
แต่ทั้งพุ่นก็เขาทำมาหากินกลางนี่ก็หากินมันบ่มือฮอดเรือเห็นบ่เรือว่าน่ะ
เนี่ยมี
เออ
มีปลา
ประวัติประวัติความเป็นมาไหนแค่นะ
นี่บ่
มีประวัติก็เป็นมาบ่
ตะกี้นี่คือตะกี้นี่เป็นเป็นห้องซื่อๆเด้
อืม
บ้านนี้ไอ้พวกไอ้ทางไอ้พุ่นละ
ชลประทานมาเขื่อน
อ่าสมภารเขามาเห็นเขาก็เลยตันเขื่อนล้อม
อืม
ท่วมนี่เสียไว้ได้เงินตั้งหลายแล้วนั่น
เขาก็เว้นคืนที่ดินให้แม่นบ่
แม่น
แล้วก็เฮ็ดเขื่อนเป็น
มันจะรวยไปแล้วไม่บ้านน้ำแค้นนี่รวยบ่หมด
เป็น
หน้าก็เจ้าเห็นบ่นี่
เก็บ
เอาเงินให้ตั้งหลายน่ะ
เป็นที่เก็บกักน้ำเสร็จแล้วก็
สมัยไอ้พญาเสาวฤทธิ์
ตั้งแต่อ๋อตั้งแต่พลเอกชวลิตยงใจยุทธปีปี40บ่
เวลาพญาเสาวฤทธิ์ละปีนั่นล่ะ แม้ปีละแจกเงินหลายนั่นล่ะ
อืม
นี่ล่ะเขื่อนตัวนี้ล่ะนี่
ปี 40 2540 ตอนนี้67 27ปี
ไม่คือไปบอกซื้อเพิ่นเลยบ่ผิดบ่
บ่เป็นหยังมันเป็นประวัติ
เออประวัติ
อ่า
ไอ้ตรงนั้นเป็นเกาะกลางบ่
ก็เล่าแล้วนี่พญาเสาวฤทธิ์ล่ะนี่
แม่นบ่ เห็นนะตรง
นี่
ตรงนั้นเกาะกลางบ่
แม่น
อ๋อเป็นเกาะ
อันนั้นเป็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 นเกาะ
นี่ล่ะพญาเสาวฤทธิ์คักล่ะนี่
เป็นเกาะกลาง เกาะกลาง
โอ้เขาเจ้าลิ้นเหล้าให้เจ้าที่ทาง
เกาะกลางถนน
มีเจ้าที่อยู่ทางนี้เจ้านี่บ่ให้
นี่เป็นเกาะกลางเขื่อนชลประทาน เป็นเขื่อนเป็นห้วยสะแบก
เออ คนหากินเนี่ยก็ได้ย้อนพญาเสาวฤทธิ์นี่ล่ะแต่ว่าหอยปังนั่นเบิดหอยเชอรี่ขา
โอ้ย พื้นที่ก็ประมาณน่าจะเป็นพันพันพันไร่ เป็นเป็นพันไร่นะ พื้นที่เขื่อน มีภูเขาด้วยกะเก็บกักน้ำบนภูเขา เขาล้อมรอบก็มีภูผู้สูงผู้สูง
ผู้สูงผู้สูงไปทางพุ่นวัดผู้สูงเขตนี้ข้างฟังพุ่นน่ะก็สิเป็นได้จังหวัดอำนาจเจริญฟังทางภูเขาทางพุ่นน่ะ
โอ้ ฝั่งฝั่งทางนู้นเป็น
อ่าจะเป็นเขตอำนาจเจริญ
ที่เห็นนะ อำนาจเจริญ ฝั่งนี้เป็นของยโสธรเขื่อนนี้เขื่อนที่เก็บกักน้ำอันนี้เป็นสองจังหวัดใช่ไหมข้ามสองจังหวัดอำนาจเจริญกับยโสธรอำเภอเลิงนกกระทา
โอ้สาวสมัย
โอ้พื้นที่ก็ใหญ่อยู่
อืมสาวสน้อยก็มาถ่ายรูปเพิ่นเบิ่งไงเพิ่นเออ
ไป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 
โอ้ถ่ายรูปนำแน่
นี่กำลัง พื้นที่จะเป็นพันประมาณพันไร่น่าจะได้ครับอันนั้นนี่สันสันสันหวยจะลงแสดงเนี่ยอันนี้.